สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ ฮักแพงทุกหม่องทุกแจนะคะ ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือพี่น้อง เออชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่คนผู้หายอีกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ลิลลี่ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ของตอนของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีทางโรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะเพิ่น ฝากเอ่อนี่คือ เอ่อช็อกโกแลตมาจากสวิตเซอร์แลนด์พะนะนะคะเพิ่นมีญาติอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นก็เลยฝากมา ลิลลี่ก็อายุ ปูนนี่แล้วค่ะยังบ่เคยได้กินนะคะพี่น้องเขากินจั่งใดลิลลี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะ กะกะเบิ่งเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ ค่ะกะในมื้อนี้เนาะค่ะ โอ้เป็นหน้าตาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง คนจั่งซี้แหละคน บ้านนอกคอกนานะคนอยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะบ่ฮู้จัก ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผอ.ยมรผู้แดนอีก คนสวยใจงามอีกคือเก่านะคะที่ เออเป็นของตอนของฝากมื้อนี้นะคะเดี๋ยวลิลลี่ก็ สิกินนะคะนี่คือโชว์ ให้เบิ่งนะคะคือพี่น้องปองปายที่ ลิลลี่สิมาเล่าเรื่อง เบาๆสมอง มื้อนี้บ่หนักบ่ มีหยังแหละ <laughs> มีหยังเบาๆมาคุยสู่ฟังเนาะค่ะ คือ มื้อที่ ลิลลี่ไปร่วมงานพี่น้องทั้ง ริมโขงเนาะค่ะคือ มื้อที่ลิลลี่ไปที่นำเสนอคลิปไปมื้อคืนเนาะค่ะ คือหลังจาก คือทางริมโขงนี่สิมี ต้นต้นหูกระจุงอยู่สองต้นเนาะค่ะ ลิลลี่เห็นมาหลายๆเป็นปีสองปีแล้วนะคะก็สิเป็นพุ่มงามๆเนาะค่ะลิลลี่ไป เวลาไปนี่ก็ ชวนหมู่จอดลงจอดรถสิลงไปถ่ายคลิปหมู่ก็ว่าบ่ ต้นไม้ซื่อๆหมู่ว่าก็บ่มีเวลาเนาะค่ะ ก็ไปกับอีกหมู่คนหนึ่งหมู่ก็ว่าบ่บ่ นี่ก็เลยได้ไปแล้วมีโอกาสก็เลยไปเก็บภาพเนาะค่ะ ไปเก็บภาพอยู่ในต้นหูกระจงริมโขงนี่ค่ะงามค่ะ นี่ก็สิมีภาพให้เบิ่งอยู่นะคะนี่ก็ไปถ่ายคลิปนะคะถ่าย ยิ้มเปื่อยไปเปื่อยมานะคะยิ้มถ่ายเสร็จแล้วนี่ก็สิเข้า ก็มุด ตู้เข้าไปในพุ่มเนาะค่ะ มันสิเป็นพุ่มกับพอดี กับตู้ลิลลี่เนาะค่ะ เอพ่อ มุดเข้าไปก็ เสียงดังวื้อออกมาเนาะค่ะ แตนฝูงหนึ่ง ค่ะ <laughs> ก็เต้นฝูงหนึ่งนี่ ก็มาเต็มแขนลิลลี่นะคะ กะเดชะบุญเนาะก็ถือว่าลิลลี่เป็นคนโชคดีเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะ คือกะ ถ้าสมมุติว่าแตนวือมาเต็มหน้าลิลลี่สิคิดถึงสภาพจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ตากะสิตูบกะสิมี กะสิหน้า ค้ำอยู่นะคะพี่น้อง ค่ะนี่กลับบ้านมา นี่ก็สักพักนี่ก็เบิ่ง ในแขนในหยังนี่ กับ ปูดขึ้นเนาะค่ะมีเหล็กในฝัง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  เจ็บค่ะเจ็บแต่เก็บอาการนะคะก็ทำเฉยเพราะว่า อย่างคนหูนะคะทำเฉย กลับบ้านมานี่ก็เลยมามาทาตะไคร้หอมก็เลย ก็เลยบ่เห็นร่องรอยนะคะ นี่มานับเบิ่งแล้ว สิบเอ็ดแม่เนาะค่ะ ในแขนข้างนี้มี แตนต่อยนี่สิบเอ็ดแม่นะคะ ก็อยู่นี่ ค่ะอยู่นี่ขออนุญาตนะคะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่หลัง อยู่หลังนี่อยู่ไหล่นี่สามแม่เนาะค่ะอยู่นี่ห้า อยู่ เออ ราวๆข้างนี่ สองแม่เนาะค่ะ เออ อยู่นี่ เป็น เป็นเป็นตัวที่สิบเอ็ดเนาะค่ะแต่ตัวที่สิบเอ็ดนี่เหล็กในบ่เข้านะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเนื้อแข็ง พอดี ก็สิมีเหล็กในฝังอยู่ตามแขนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบางคนนี่ ก็จะได้นอน เออโรงพยาบาลไปนะพี่น้องบางคนแพ้นี่ ไปต่อยแขนกับสิมัก ตาสิตูบอยู่อยู่ตาอยู่หยังก็หลายคนอยู่นะคะ แต่นี่ก็ถือว่าตัวเองยังโชคดีเนาะคะ ก็วือเสียงดังนี่ก็ไปเบิ่งเนาะคะ นี่ก็ยังบ่ยอมนะคะนี่ก็เอา เอากล้องไปถ่ายหั่งเพิ่นอีกค่ะนี่ก็สิมีภาพประกอบให้เบิ่งนะคะว่า ก็สิเว้าให้ฟังว่า ชีวิตเอ่อ ยูทูบเบอร์นี่เนาะค่ะ ก็เจอได้หลายๆอย่างเนาะค่ะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ ช่องอื่นรับฟังคือกันนะคะเวลาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ เฮาควรเบิ่งตาหมาตาเรือเนาะค่ะพี่น้องควร ระวังตัวเองเนาะค่ะ <laughs> นี่ก็มีบทเรียนหลายอย่างมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังตลอดเนาะ ก็เป็นเรื่องขำขันตลกโปกฮาเนาะค่ะมื้อนี้ ก็ คือประสบการณ์ชีวิตนี่ก็เจอกับ ต่อกับแตนอยู่แต่ก่อนนี่ไปหาของป่าขาย เวลาแตนต่อมาใส่เฮาบ่รู้นี่คือเพิ่นให้อยู่นิ่งๆนะคะ คืออยู่นิ่งๆเนี่ยแตนต่อนี่สิบ่ตอดบ่ต่อยเฮาเพราะว่าเฮาก็อยู่นิ่งๆเขาก็สิหนีไปเอง แต่ว่าพอดีบ่ได้นี่บ่ได้ตั้งใจนะคะมุด หน้าเข้าไปแล้วเสียงดังวื้อก็เต็มนี่ก็เลยยกแขนขึ้นเพิ่นก็เลยต่อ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 ย แต่ว่าโชคดีที่เพิ่นบ่ต่อยหน้าเพราะว่านี่ก็เอาหน้าเข้ามุดเข้าไปใน ต้นไม้เนาะค่ะ นี่คือเอ่อ ความโชคดีเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องป้องปายนี่คือ ต้นหูกระจงที่ลิลลี่อยากเก็บภาพมานานเนาะค่ะ เป็นต้นไม้ เอที่ สวยงามเนาะค่ะเป็นใบ ดกๆหนาๆเนี่ยอยู่ริมโขงพอดีเนาะค่ะ เป็น ภาพที่ นี่คือภาพที่ก้อนที่ลิลลี่สิถูก เออถูกแตน ต่อยเนาะค่ะพี่น้องลิลลี่ก็ ถ่ายคลิปแบบนี้เสร็จนี่ก็มุดเข้าไปใต้ ใต้ต้นนี้เนาะค่ะพอมุดเข้าไปก็ โดนแตนมา ตอดมาต่อยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่อง ตลกนะคะเป็นเรื่องตลกแต่ ก็อยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะเพื่อ เออเป็นอุทาหรณ์ เป็นบทเรียนสอนกันเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนก็ สิมีประสบการณ์หลายๆอย่าง ในการถ่ายทำอยู่ <laughs> กับบ่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เป็นห้าง แตนนะคะที่ลิลลี่ ต้องเก็บมาเป็นหลักฐานให้เบิ่งเนาะค่ะว่า เป็นห้างแตนอีหลีเนาะค่ะนี่ เอต่อมาลิลลี่ก็ได้ยิน เขาว่ากันว่า เอ พี่น้องทางบ้านริมโขงนี่เพิ่นก็ฮู้กันว่า อยู่ต้นนี้มีแตนเนาะค่ะ เพิ่นก็คุยกันอยู่ว่ามีแตนเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเพราะว่าลิลลี่ก็ อยู่อีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบ่คิดว่าลิลลี่สิ เอ่อมาถ่าย <laughs> ต้นนี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยสิลืมบอก ค่ะเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะสำหรับ ถ้าเฮาดู พ้อแตนพ้อตอเนาะค่ะในป่าในดง ถ้ามีตอมีแตนมาบินมา เออสิ ตอดสิต่อยเฮานี่คือให้อยู่นิ่งๆเนาะค่ะ ต้องอยู่นิ่งๆนี่ เพิ่นก็สิบินหนีไปเอง เฮาก็เฮ็ดคือบ่มีชีวิตเนาะค่ะนั่งเฉยๆว่านี่ เพราะนี่บ่ได้คิดเนาะค่ะว่า ไอ้ตัวเองสิมีแตนอยู่ในต้นนี้ก็เลย ยกแขนก็เลย เจ็บมาเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะทุกความฮักแพง ที่มีให้กับช่องนี้คนผู้หาอยู่ทุกมือทุกมือเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย